ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะฮะสมาชิกนะ <coughs> ก็หลังจากนะครับเมื่อวานนี้วันที่ 27นะฮะ ผมได้สรุป นะฮะหวย ได้สรุปหวยนะครับในบินเดียวทั้งบนทั้งล่างเลยฮะสมาชิกนะก็ใครที่ยังไม่ได้นะครับ ไม่ได้ดูนะฮะคลิปสรุปผมนะฮะก็ไปย้อนดูได้นะฮะคลิปเมื่อวานนี้ผมสรุปไปให้แล้วนะฮะ ครับพอสรุปให้แล้วผมก็จะมีนะครับมาคำนวณสูตร เสริมต่อให้นะฮะสมาชิกนะ ก็จะเป็นสูตรนะฮะสูตรหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ สมาชิกนะ หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวนะฮะสมาชิกนะแล้วก็จะมี สูตรนะฮะ เด่นบนแบบ3ตัวนะครับ ในคลิปนี้นะครับเด่นบนแบบ3ตัว นะครับเข้าตามนี้จริงนะฮะสมาชิกนะอ่ะ สมาชิกช่องนี้อาจจะไม่เห็นนะครับเพราะ สูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรเดินข้ามปีนะครับ นำมาจากช่องที่ผมโดนปิดนะฮะผมมาเขียนในใบใหม่ให้นะฮะสมาชิกนะก็คืออันนี้จะเป็นใบเก่าอีกจากช่องหนึ่งนะสมาชิกนะ อันนี้ นะครับก็เข้าตามนี้ก็เดินเข้ามายาวๆแบบนี้เลยนะสมาชิกนะอีกช่องหนึ่งนะที่ผมโดนปิดไปนะฮะ โดนปิดสร้างรายได้ไปนะฮะก็จะเป็นสูตรเก่านะฮะผม นะฮะ คำนวณย้อนขึ้นไปให้ แค่งวดที่ออก372เนี่ยนะฮะสมาชิกนะ บินเก่ามันก็จะนะครับผมเขียนวันที่ไว้ข้างหน้าอันนี้ผมมาเขียน ในบินใหม่ ในช่องใหม่นี้ช่องแอดทร นักคำนวณนี้ให้ เป็นวันที่ข้างหลังนะสมาชิกนะก็ตามเข้าตามนี้แหละเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธี ทำให้นะสำหรับช่องใหม่นี้นะสมาชิกนะเดี๋ยวผมก็จะมาเทียบสูตรที่มันชนกันแล้วผมเอาไปสรุปให้เมื่อวานนี้นะครับด้วยนะฮะสมาชิกนะอ่ะมาดูก่อนอื่นนะฮะสมาชิกนะก่อนอื่นผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร นักคำนวณด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับสมาชิกนะ ก็ก่อนอื่นนะฮะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสมาชิกนะทุกๆข้อมูลฮะก็ให้สมาชิก นะครับวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับ มาดูสูตรหลักหน่วยบนสูตรใหม่ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ สมาชิกนะพร้อมวิธีทำช่วงท้ายๆด้วยนะสมาชิกนะก็ดูให้มันจบนะ ครับเอาสูตรหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวงวดแรกสูตรได้เลข1 0กับเลข1ฮะ ก็มาที่หลักหน่วยนะฮะ0กับ1ก็1ก็มาที่หลักหน่วยนะฮะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวด ที่1ฮะ มาตามสูตรเนี่ยนะฮะเลข1นะฮะ งวดที่2สูตรได้เลข8กับเลข9นะผลออก258ฮะสมาชิกนะ วันนี้8นะครับก็มาที่ หลักหน่วยบนนะฮะก็ถูกเป็นงวดที่2นะครับ มาต่อกันงวดที่3งวดที่3สูตรได้5กับ6นะผลออก2 3 5นะสมาชิกนะผลออก2 3 5นะงวดนี้5นะครับก็มาที่หลักหน่วยบนนะครับ นะก็ถูกเป็นงวดที่3นะครับถูกงวดที่3นะครับงวดที่4นะฮะสูตรได้8กับ9นะครับผลออก0 6 8นะครับงวดนี้8นะฮะก็มาที่หลักหน่วยบนนะครับก็ถูกเป็นงวดที่4นะฮะสมาชิกฮะ งวดนี้ สูตรนะครับคำนวณย้อนหลังนะฮะเข้ามาแล้ว1 2 3 4 5 5งวดสั้นๆนะครับแค่5งวดนะสมาชิกนะ ทำย้อนจากงวด ย้อนขึ้นไป นะครับย้อนขึ้นไปจาก งวดที่ออก761เนี่ยมันจะไม่เข้านะสมาชิกนะ ครับมันเข้าแค่ งวดที่ออก761ลงมานะสมาชิกนะก็เข้าตามนี้เดี๋ยวมีวิธีทำนะฮะเอางวดที่ผ่านมานะฮะสูตรหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้เลข9ก็เลข0ผลออก159เนี่ยก็9นะครับก็มาที่หลักหน่วยบนนะฮะเนี่ย ก็ถูกเป็นงวดที่5นะ5งวดรวดนะสมาชิกนะสำหรับสูตร หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวลงให้งวดช่องแอดทร นักคำนวณ นะครับลงให้เป็นงวดแรกเป็นสูตรใหม่นะฮะสมาชิกนะก็ฝากพิจารณาด้วยนะฮะอ่ะไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกัน นะหลักหน่วยบน2ตัว มา1ตัว นะฮะอ่ะ สมาชิกนะ แคปสูตรไว้ได้เลยนะสูตรก็วิธีคิดคำนวณก็ง่ายๆนะฮะเดี๋ยวผมจะไปเทียบสูตรให้ว่า แล้วก็ สำหรับใครที่ยังไม่ ได้ดูชุดสรุปผมนะฮะ นะครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูด้วยในคลิปนี้นะช่วงท้ายเดี๋ยวมาเทียบให้เลยนะครับหลักหน่วยบนนะสูตรใหม่นี้2ตัวมา1ตัว นะครับ นำหลักแสนนะฮะ หลักแสน นะครับมาบวกหลักร้อย2ครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยอีก1ครั้งนะฮะ แล้วถ้าเราไปบวกเลข3คงที่นะสมาชิกนะสมาชิกลองบวกกันดูนะ8บวก1เป็น9นะครับ9บวก1เป็น10นะฮะ10บวก9นะครับก็เป็น19 19บวก3คงที่ก็เป็น22นะ22นะฮะนำเลข2ครับตัวท้ายนี่มาวางไว้ตำแหน่งแรกนะ ครับ2บวกเพิ่มไปอีก1แต้มก็ได้เลข3หลักหน่วยงวดนี้หลักหน่วยบนงวดนี้2ตัวมา1ตัวได้เลข2กับเลข3เอาสมาชิกแคปสูตรไว้ก่อน นะครับสมาชิกนะ ได้เลข2กับเลข3นะสมาชิกนะ นะครับ แคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะสมาชิกนะแคปสูตรไว้เรียบร้อยไปเติมได้เลยนะครับ หลักหน่วยบนงวดนี้ได้เลข2กับเลข3นะครับ2กับ3นะสมาชิกนะ2กับ3ลงให้ช่องนี้เป็นงวดแรกนะงวดประจำวันที่1 2 6 5ฝากสมาชิกพิจารณาเลยสูตรใหม่นะสมาชิกนะงวดนี้2กับ3สมาชิกนะครับ ผมเน้นไปที่2ตัวเลยนะครับหลักหน่วยสมาชิกที่ดู นะชุดสรุปผมเมื่อวานนี้ผมวาง2ตัวนี้ไว้หลักหน่วย นะครับสมาชิกนะวางเน้นไว้เลยหลักหน่วยทีนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาเทียบ มีอีกสูตรหนึ่งนะที่เกินไปเมื่อกี้นี้ นะสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเก่านะครับผมนำมาลงให้ ช่องนี้เป็น นะครับเป็นงวดแรกก็จะเป็นสูตรเก่าของช่องจากช่องที่ผมโดนปิดช่องไปนะครับผมนำมาเขียนใหม่ นี่นะฮะผมนำมาเขียนใหม่ นะครับสูตรเดินข้ามปี ที่เกินไปแล้วนะฮะอันนี้นะครับบินนี้ผมจะเขียนบินใหม่นะฮะ สูตรเก่าจากช่องอื่นนะครับช่องของผมเหมือนกันนะฮะที่โดนปิดสร้างรายได้ไป ผมก็มาอันนี้คือเด่นบนแบบ3ตัวนะสูตรเก่านะครับก็เดินเข้ามาตามนี้นะสมาชิกนะงวดนี้ได้5 6 7นะฮะได้5 6 7ทีนี้ เดี๋ยวผมจะเทียบสูตรทางเดินเลขนะครับ สองสูตรเนี้ย สูตรทางเดินเลขสูตรเนี้ยจะเป็นสูตรเก่าประจำช่องนี้แหละฮะผมลงให้ไปแล้วเมื่อวานก็เทียบให้ดูสองสูตรเนี้ย เป็นสูตรเก่าอันนี้จะเป็นสูตรเก่าประจำช่องนี้อันนี้จะเป็นสูตรเก่าประจำช่องที่ผมโดนปิดสร้างรายได้ไป นะครับเผอิญสองสูตรนี้นะครับมันชนกันอีกแล้วฮะสมาชิก5 6 7อันนี้5 6 7อันนี้ทางเดินเลขนะฮะ5 6 7มิฉะนั้น5 6 7นี้ นะฮะจะต้องตามสูตรของผมจะต้องมา1ตัวนะครับ อันนี้ สองสูตรนี้ชนกันที่5 6 7นะฮะสมาชิกนะทีนี้ อ่ะ ไปดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ <coughs> ที่ผมเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะอันนี้สูตรเก่านะฮะ สูตร10หน่วยบน2ตัวนะครับคำนวณลงให้งวดเมื่อกี้นี้เป็นงวดแรกก็คืองวดที่10งวดที่ผ่านมางวดที่ 17/1/65 เนี่ยได้3กับ5เนี่ย10หน่วยบนเท่านั้นนะ5ออก1 5 9สมาชิกในช่องนี้เห็นแน่นอนสำหรับสูตรนี้ ประมาณที่เลขงวดนี้ได้เลข5กับเลข7นะสมาชิกอันนี้ของงวด เนี่ยที่ออก35เนี่ยนะฮะอันนี้สูตรงวดนี้ได้5กับ7อ่ะพอ เห็นไหมฮะ3สูตรเนี้ย สูตรแรกนี่5 6 7สูตรที่2 5 6 7สูตรที่3นี่5 7นะครับ เนี่ยแต่ไม่ทิ้งนะฮะถึงสูตรนี้จะเป็นนี้จะเป็นสูตร10หน่วยบนนะฮะ6นี้ก็ไม่ทิ้งนะฮะ3ตัวนี้ไม่ทิ้งนะฮะ แต่มาวัดกันที่ผมวัดที่5กับ7วัดสูตรนี้จะเป็นสูตรเก่าทีนี้นะฮะสมาชิกนะ <coughs> เทียบให้ดูแล้วทีนี้มาเทียบเลข2กับเลข3อ่ะ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่คำนวณลงให้ในคลิปนี้เป็นงวดแรกเน้นไปที่หลักหน่วยบน ทีนี้คลิปเมื่อวานนี้ นี่ฮะ ได้2กับ3มันมาชนกันที่2กับ3นะฮะสมาชิก2สูตรนี้มิฉะนั้น2กับ3เลข2เลข3ผมวางไว้ที่หลักหน่วยบน นะครับเลข5เลข6เลข7ผมวางไว้ที่หลัก10บนนะครับ สมาชิกนะ ก็ตามนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูสรุปสิฮะสมาชิก เนี่ย อันนี้ก็คือใครที่ยังไม่เห็นชุดสรุปผมเห็นไหมฮะ ที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้เนี่ย ผมวางหลักหน่วยบนนะฮะที่2กับ3 1 2 3นะฮะหลักหน่วยแต่ผมตัดเลข1ออก ผมเอา2สูตรนี้ มาเน้นให้แค่2กับ3ที่หลักหน่วยบนก็คือ เนี่ย 5 2 5 3 7 2 7 3เห็นไหมฮะ สมาชิกนะอันนี้คือที่ไปที่มาที่ผมนำมาสรุปให้นี่ฮะ5 7เพราะว่าทำไมผมถึงเน้นเลข5กับเลข7เป็นหลัก10ก็คือสูตรนี่แหละสูตรเก่าเนี่ย5กับ7มาที่10หน่วยบนเนี่ยอันนี้จะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้ว ก็5กับ7ผมเน้น ก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะครับบาง สมาชิกบางคนอาจจะไม่เข้าใจหาว่าผม นะครับไป สูตรนะครับสูตรผมมีเยอะแน่นอนนะครับผมทำช่อง YouTube นะสมาชิกก็เข้าใจสูตรที่เป็นชุด จับคู่ ก็อีกต่างหากนะฮะอันนั้นก็จะเป็นสูตร ที่เป็น10หน่วยล่าง2ตัว ตรงๆนะครับแล้วก็10หน่วยบน2ตัวตรงๆอันนั้นจะเป็นสูตรแยก นะครับแยกเพราะอันนั้นผมแยกสูตรไปให้นะอันนี้คือชุดสรุปผมก็นำมาจากพวกสูตรที่ผมมีนี่แหละฮะ นำมาเนี่ยฮะที่ให้ดูเมื่อกี้นี้นะสมาชิกนะก็เข้าใจตรงกันตามนี้ถ้าสมาชิกชื่นชอบนะครับก็นำไปพิจารณาเอาเองนะสมาชิกนะถ้า นะครับถ้าไม่ชอบก็มองผ่านๆไปได้เลยนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้หลักหน่วยล่างหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวก็คือผมวางเลข2กับเลข3ไว้ก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ ติดตามช่องแอดทร นักคำนวณนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับสมาชิกนะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเสริมให้นะครับจะเป็นสูตรอะไรนะครับ ก็จะมีทีเด็ดแน่นอนนะสมาชิกนะเดี๋ยวจับคู่ให้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีสูตรเก่าๆต่อจากงวดที่แล้วผมยังไม่ได้ลงให้นะสมาชิกนะก็ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ